นี่คือพ่อค้าสุ่มผลปีศาจโลกแรกที่หลายคนบอกว่าได้ผลกากาแต่ผมไม่เชื่ออย่างนั้น วันนี้ผมจะมาทดลองสูตรสุ่มผลปีศาจว่าจะออกดีกว่าโลก2ไหมก็จากที่ผมทำไปเลยนะ โดยเราจะสุ่มทั้งหมด 20 รอบ รอบแรกพี่มารู้ใช้และผมไม่ใช้สูตร ใครชอบคลิปสุ่มผลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมเลยนะ ใครกดไลค์เนี่ยขอให้สุ่มได้ผลดีๆนะครับไอคนที่ไม่กดนะขอให้ล็อกเก็ตและอย่าลืมนะครับตอนนี้ผมมีร้านจำหน่ายดี Blox Fruits แล้วไม่ว่าจะเป็น6หมัดดาบคู่โมจิตื่นผลเสือผลคิสึเนะคือมีหมดอะบริการรับฟาร์มก็มีนะครับใครสนใจน่ะก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย
ฮะคลิปก่อนเนี่ยสุ่มได้ผลดีๆนะครับ
วันนี้กูจะมาทวงบัลลังก์เจมส์วันนี้มึงแพ้กูแน่
<laughs> ยังไม่เข็ดเหรอเพื่อนเห็นว่าเนี่ยเห็นว่าเนี่ย <laughs>
ผลเสือออกเราจะได้ผลคิสึเนะให้ได้นะครับแต่รอบแรกเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้สูตรนะสุ่มกันเลยแล้วกันทั้งนั้นน่ะเจมส์ผลเสือมาอุ้ยทุกคน
เฮ้ย
มึงสุ่มกันเลยเดี๋ยวค่อยบอกพร้อมกัน
สูตรที่หนึ่งของผมนะครับอยู่ด้านหลังคนสุ่มรีตัว4รอบพิมพ์ว่าถ้าไม่ให้ผลดีจะเกตูดลุงได้ผลโมจิผลเสือผลคิสึเนะ
สูตรมึงเวอร์จังวะเพื่อน
โอเค อยู่ด้านหลังลุงแล้วก็รีตัว4รอบหนึ่ง
ว้ายสูตรมันช้าจัง
แล้วก็พิมพ์ว่าถ้าไม่ให้ผลดีจะเกตูดลุงนี่อ้าวพิมพ์ไม่ได้ตามมาแล้วกันสุ่มเลย
อ้าวพิมพ์ไม่ได้ด้วยพิมพ์สูตรไม่ได้
<laughs> รู้
ว้ายอย่างน้อยผลกูก็แพงกว่าผลมึง 7,500 วะ
ใช่ผลสปิน 7,500 นะครับ
ส่วนผลผมก็ราคา 80,000 นะครับโอ้เกมนี้ก็ชนะละมั้งวางไว้ฝั่งนี้เลยขอฝั่งนี้
คนละฝั่ง
เฮ้ยไอ้โลนหัวก็ไม่มีมึงอ่ะ
ไอ้มึงยังไม่มีเสื้อผ้า มาทุกคนมาดูสูตรผมนะครับสูตรที่2ผมมีสูตรพิมพ์สาธุ995ครั้ง2สุ่มได้ผลดี 100% 1 2 3 4 5จะหาว่าผมสแปมไหมเนี่ยจากนั้นก็สุ่มนะครับผลดี 100% แน่นอน
ผลไรผลไร ไอ้อย่างนี้คือผลเกลือนะครับถ้ามันทำอย่างเงี้ยดูผมเฮ้ยมา1 2 3มาดิ
ไป
ไปเจมส์สลับกัน
สลับกัน
<laughs> โอ้ผลสปริงก็ราคา 7,500 นะครับ
ส่วนผลบอมเนี่ยราคา 80,000 นะครับ
รอบนี้มันก็ยังลดเหมือนเดิมนะเจมส์ขออนุญาตใช้ดวงเม่งๆของมึงอะเจมส์เจมส์มายืนข้างกูดิเจมส์มายืนข้างหลังกูมาเกมึงมาเกตื่นคนสุ่มมาเจมส์อันนี้คือสูตรผมเองนะครับเกตื่นคนสุ่มไว้
ไหน นี่เอาคนติด
โป้งโอ้ คนนี้สายโลออนนะครับแต่ไม่บอกว่าขวดอะไรแล้วกัน
<laughs> ฟาวคอนกูว่า
ไม่ใช่ฟินิกหรือเปล่าเดี๋ยวก็ดูแป๊บแป๊บ
สูตรของน้องคนนี้นะครับสูตรของผมเองครับท่องนะโมตัสสะ3ครั้งเกตูดคนขายผลแล้วพิมพ์อีโมจิผลที่อยากได้ผมลองมาแล้วได้ผลทีเล็กโอเคนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะแล้วก็อีโมจิรูปเสือครับเพราะอยากได้ผลเสือ
เฮ้ยรูปเสือหรือหมูป่าวะเนี่ยเจม
สุ่มเลยแต่มันตัว L เหมือนกันว่ะ
ดูหลายโลออนนี่ผลนี้ราคา 300,000 นะ
ส่วนของผมเนี่ยราคา 650,000 นะ
รหัสมึงใช้ผลอะไรอ่ะ
ผลน้ำแข็ง
นี่เจมส์ตรงนี้ไอลิงมานับเด็ดมาใหม่เว้ยกูอยากเล่นเฮ้ย นี่ เอ้มึงมาดิมาดิไอ้ไก่ไอ้ไก่
ทำไร อย่าโดนสวนนะเว้ย
ได้ข่าวว่าทำคลิปคอมโบแล้วเก่งเหรอ โอ้ย
นี่ไง
โทษทีน้องรหัสจากร้านมาแอคที่พี่ได้มาพี่ได้เผ่าปลา
จะมีก๊อกสอง
V3 ด้วยมึงเผ่าอะไร
หมดว่ะเฮ้ย
นี
ลง่มาเฮ้ยจะตาย นี่ไง
โอ้ยโอ้ยโป้งเป็นไงใครที่อยากฆ่าพี่มารู้หรือว่าตบมารู้นะครับก็ร้านมาแอกนะมีเผ่าปลา V3 ด้วยมึงทำอะไรเนี่ยเพื่อนกูรอนานแล้วเนี่ย
กำลังวิ่งแข่ง
อะไรวะมันคืออะไรอ่ะแคปชั่นเหรอ
แคปชาวิ่งแข่ง
<laughs>
ดีนะครับทุกคนน่าจะเป็นหลังเต่าต้องเป็นที่หนึ่งอันนี้ต้องเป็นที่หนึ่ง
มันเกี่ยวอะไรกันวะ
เอ้ยอันนี้เสาสัญญาณเอ้ยอันนี้นำมาเป็นที่หนึ่งเลยทุกคน ได้แล้ว
มันดูสนุกขนาดนั้นเจมมึงก็ไม่ต้องเล่น Blox Fruits ละมั้งน่ะเล่นเกมนั้นไปเลยเกมแคปชั่นเจมมัน
มาแล้วเพื่อนแล้วก็มาดูสูตรของเรานะทุกคนพิมพ์ว่าขอเกตูดกระโดดหน้าคนสุ่ม3รอบกดสุ่มได้เกลือ 100% เอ้าจะพิมพ์มาทำไมเนี่ยได้เกลือ 100%
เสียเวลา
มาพิมพ์ว่าขอเกตูดนะครับอย่างแรกขอเกตูดเอ้าโดนแบนอีกแล้ว
เอามันพิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้
กระโดด3รอบ1 2 3กดสุ่ม
โอ้ ทุกคน
1 2 3
ว้า ผลโคตรกากเจม
โอ้มาตั้งแต่โลก3
ผลราคาเท่าไหร่หรอบอกคนดูเบซี่
ผลล็อกเก็ตราคา 5,000 นะครับทุกคน
ส่วนของผมนะครับราคา 750,000 นะโอ้เจมมาแข่งกับกูมาใครถึงก่อนชนะ
ได้
ผมมิงเว้ยโอ้โห
เอ้ย
โอ้โหเจมมึงอยู่นี่ไปก่อนนะเดี๋ยวกูไปแล้ว
นี่ จะไปไหน
อะไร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 
เอ้ย
มานะครับสุ่มก่อนนะมาถึงก่อนก็ต้องสุ่มก่อนโอ้
มาครับมาดูส่วนของผมนะครับ1ฆ่าคนในเกาะ2ไปคุยกับคนสุ่มว่าดีๆผมสุ่มได้โมจิส่วนเพื่อนผมได้คิซาเมะน่าจะเป็นคิสึเนะนะครับทุกคนโอเค
สูตรอะไรของมึงเนี่ยเจมเด็กพิมพ์ภาษาไทยถูกไหมเนี่ย
ฆ่าทั่วเกาะน่าจะเป็นลิงแล้วกันนะนี่1ตัวนี่โอเค3ตัวนะครับแล้วก็ไปคุยกับคนสุ่มว่าดีๆ แล้วกดสุ่มนะครับทุกคนมาดูกันว่าผลอะไร
ผลอะไรผลอะไรนี่ ว้ายโคตรกากทำสูตรอะไรของมึงเนี่ยเจมส์
อะไรวะเนี่ย
ผลผมราคา100,000นะครับ
ส่วนผมก็เหมือนเดิมนะครับ 5,000
เอ้ยทำไมหัวมึงล้นบ่อยจังวะเจมส์
ได้แต่แบบเนี้ย
ส่งเลยไม่รอสูตรช้าๆหรอกโอ้ยหลักแสนอีกแล้วเจมส์
เราดูสูตรของผมนะครับทุกคนพี่ครับร้องเพลงหมาป่าเดียวดายใส่คนสุ่มเลยแล้วจะได้ผลพระผมได้สายฟ้าแล้วก็พระด้วย 100% ครับโอ้โห
ขี้โมเจมส์
มาร้องเพลงหมาป่าเดียวดายแล้วมันร้องไงวะเนี่ยตอนที่จำได้ก็มีแต่ท่อนเดียวนะครับเอานี่เลยแค่นี้มา
ผลอะไร
พร้อมยังเพื่อน1
มา ผลมึงราคาเท่าไหร่
800,000นะครับผลบอมเอ้ย80,000นะครับผลบอม
80,000 ไอ้จะเอาเยอะเนาะ <laughs> ผลผมก็ราคา100,000นะครับนำแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ยทำไมรอบนี้ตัวเหลี่ยมนะเจม
โอ้ เท่โคตรเท่เอ้ย
แม็กมาตื่นนะเฮ้ยตก
เอ้ยมีเหมือนกันมีเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยมึงไปยังวะนี่เฮ้ย
ไปไกลๆไปไกลๆ ปองตายมึงตายมึงตาย
ไอ้กูวิ่ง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 
กูถึงก่อนไป
เฮ้ย
ขากูแตะก่อน
อะไรอะไรขึ้นมาก่อนเลย
กูอยู่นะพ่อค้าซุ่มนี่ซุ่มนี่ซุ่มนี่
ลองดูสูตรก่อนดีรีบไปไหนเพื่อน
สูตรงี่เง่าเจมดูผลดิดูทุกคนดูนี่เหรอคนใช้สูตรกับคนไม่ใช้
มันยังไม่มามันยังไม่มาเพื่อน
วันนี้มันไม่ใช่วันของมึง <laughs> ผมไปเจอเม้นนะครับน้องบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับสูตรหรอกพี่สูตรโง่ๆใช้กันทำไมนี่เจมมันมีเด็กด่าเราด้วยอย่าให้รู้นะใครเม้นต่อยไปเลยไหมเจมคนนี้
โอ้โห ต่อยเลยต่อยเลยดูนะครับสูตรของผม1ตีโดฟามิงโก้2น่าจะพิมพ์ว่า GM ไก่นะครับ3มองหน้าพ่อค้าแล้วสุ่มเลยจะได้ผลkitsuneผลมังกรผมเคยใช้แล้วตอนปี2023โอ้โห
สูตรโบราณนะครับแต่มันอาจจะได้ผลคิดเนะก็ได้นะเพื่อนมันใกล้เคียงไง
ไหนไอ้บอสโดฟามันอยู่ตรงไหนนี่ไงโดฟาเถื่อนนะครับ
แต่ก่อนอื่นที่นะเรามาสุ่มของผมก่อนดีกว่าเสียเวลานะครับพวกที่สุดงี่เง่า
นี่ให้มันตายแล้วเหรอเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ย
เฮ้ยแมกมาโอ้โห
ถือโชว์เลยเนี่ยแม็กมานะเจม
2นะครับ GM ไก่
อันนี้เด็ก Free Fire หรือเปล่าวะเจมด่า GM น่ะเล่น
นั่นดิ
Free Fire แน่เลย
3นะครับมองหน้าพ่อค้าแล้วก็กดสุ่มมังกร
ผลอะไร ว้ายเฮ้ย เจมมาดูโดนเผาดูดินี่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 
<laughs>
ผลผมก็ราคา 960,000 นะครับ
ส่วนของผมเนี่ยราคา300,000นะทุกคน
บอกแล้ววันนี้ไม่ใช่วันของมึงไอ้ไก่เอ้ยตอนนี้กูเหมือนมึงเป๊ะเลยเพื่อน
ใช่แค่มึงตัวสีฟ้าว่ะ
เราเป็นฝาแฝดกันนี่ขายังฟ้าเหมือนกันเลยเจมส์แล้วตรงนั้นจะฟ้าไหมวะ
อะไรอะ
หมายถึงส้นเท้าส้นเท้ามึงคิดไปลึกเองเนี่ย
แต่ว่าสูตรนี้เป็นของน้องคนนี้นะครับผมมีสูตรครับอยากออกคลิปพิมพ์ว่าหวังซีหลงซี2ใช้หมัดตีธรรมดาใส่คนสุ่ม10ครั้ง3พูดว่าสุดยอดหวังซีหลงซีผมได้คิสึเนะ2ครั้งติดโอ้โห2ครั้งติดเลยเหรอ
เวอร์มันขี้โม้เจมส์เด็กน้อยมันขี้โม้
มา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 อย่าพูดทั้งอันเลยสุดยอดหวังซีหลงซี
สุ่มก่อนนะครับสุ่มก่อนนะครับ 1 2 3ป้อง
1
ว้ายผลกูดีกว่าเจมส์ <laughs> ไอ้กระจอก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 
คิสึเนะ คิสึเนะอยู่ไหนผลล็อกเก็ตนะครับราคา 5,000
ผลสปริงก็ราคา 60,000 นะครับต่างกันก็เยอะนะก็เป็น10 เท่านะ
โอ้
ว้ายไอ้โล้นเสื้อเหลืองมาเราไม่เสียเวลานะครับปล่อยเขาอ่านสูตรแบบงมงายไปผมจะสุ่มก่อนเลย
สูตรของผมนะครับทุกคน1เกตุดคนสุ่ม2 reset หน้าคนสุ่ม5รอบ3พิมพ์ในแชทว่าอ้ายเป็นเกย์บ่อ้าย
พี่มารู้เป็นเกย์นะครับเพราะว่าเสื้อเหลืองขนาดตัวละครที่เปลี่ยนมายังเสื้อเหลืองเลยอะเจมส์
เจ๊ตัวคนสุ่มนี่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 
นี่นะครับ
นี่นี่นี่นานๆนานๆนานๆมันจะได้แบบอันนี้ไง
ชีวิตจริงเนี่ยผมโดนพี่มารู้เกตตูดทุกวันนะครับหันหลังให้ไม่ได้นะคนนี้ <laughs> ใครที่มีสูตรสุ่มผลดีๆเนี่ยก็อย่าลืมเม้นต์มานะ
แน่นอน รีตัว5รอบนะครับและก็รอบสุดท้ายนะครับ5แล้วก็พิมพ์ว่าอ้ายเป็นเกย์บ่อ้ายมา1
มีบอ
2 3
สาม
ดึง
โอ้ยผล
อ๋อ
มึงราคาเท่าไหร่อ่ะ
600,000
โอ้ ผลมึงราคา600,000ส่วนผลผมเนี่ยราคา250,000นะครับแต่ยังมีโอกาสแค่อีกรอบเดียวนะจะนำหรือเปล่านะรอบสุดท้าย
ก็ยังดีอยู่
เฮ้ยเจมมันมีคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วไม่ยอมกดไลค์เว้ยถ้าเขาไม่กดไลค์นี่ขอให้สุ่มได้ผลเกลือนะเพื่อน
ใช่แบบได้ผลล็อกเก็ตแบบ 3-4ครั้งติดอ่ะแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
ล็อกเก็ตเงี้ย <laughs> ดังนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่ครับก็ฝากกดไลค์นะใครกดไลค์ขอให้สุ่มได้ผลดีๆนะครับหลักล้านขึ้นแล้วก็ผมจะมาขอสูตรสุ่มผลโลก3นะครับเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทำโลก3ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับ
แต่เม้นสูตรมันไม่ต้องยากนะครับของง่ายๆไปตีบอลโลก3อะไรอย่างเงี้ยก็เม้นมาไม่ยาวมากนะครับแล้วก็พิมพ์ภาษาไทยให้ถูกด้วยนะได้ออกคลิปแน่นอนนะครับมาเจมส์สูตรของมึงคืออะไรต่อไป
ใช่ <chuckles> ส่วนผมก็คือ1 Please God Food 2ใช้ skill ทุกผล3ให้ลุงตอกเรามีโอกาสได้ผลดีกับเกลือ
เดี๋ยว
ผลดีกับเกลือมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วหรือเปล่าอ่ะ
50-50 ไงเจมส์50-50ไง
<chuckles> Please God Food แล้วก็ใช้ skill ผลนี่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 
โอ้ย
นี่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 โอ้ยหน้ามืดมองไม่เห็นแล้วก็
แล้วไงต่อพี่มารู้โคตรเก๋เนี่ยพี่มารู้โคตรเก๋
หันไปก็นี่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 สุ่ม
นะโอ้ยมึงสู้หรือเปล่าเจมส์ตัวอาน้ำหน้ากูบอกเลย
นะ หน้าล็อกเก็ต
<laughs> เฮ้ย
อ๋อผลราคา420,000
ส่วนผมนะครับราคา 5,000 เรามารวมผลกันดีกว่าของผมเนี่ยได้เป็นราคาเอ้ยเดี๋ยวให้พี่มาลดก่อนดีกว่า
ของผมเนี่ยได้ราคา2,139,000นะครับ
ส่วนผมเนี่ยราคา 2,607,500 นะครับ
เออ
ไอพวกใจสูตรเพอเจอร์
แพ้ไปนิดเดียวนะครับทุกคนแบบไม่เหมือนคลิปก่อนนะที่แบบขาดลอยอ่ะ
อ้าวได้เดี๋ยวรอลูก3รอติดตามนะครับรอบนี้เราได้ใช้สูตรนะครับสูตรแรกผมเนี่ยก็คือผมมีสูตรที่อยากจะได้ผลหลักล้าน1ถือผลหลักล้านไว้หน้าคนสุ่ม2สุ่มผมใช้ผลเพลงสุ่มได้ผลพระกับแมงมอสจะจริงหรือเปล่านะ ถือผลหลักล้านหน้าคนสุ่มนะครับแล้วก็สุ่มใช่ไหม
นี่เสริมดวงเสริมดวงเสริมดวง
เฮ้ยเจมส์
อุ้ยของผม1 2โชว์ อะไรเอามาจากอันนี้แหละ <chuckles>
ได้เหมือนสโมกนะครับอุ้ยเฮ้ยเปิดมากูเพมึงเลยเนี่ย
ของผมเนี่ยราคา600,000นะครับ
ผลผมราคา100,000นะครับเอางี้ดีกว่าตัดสินในการ PVP รอบนี้ดีกว่าถ้า PVP แพ้สมมติมึงสุ่มได้ผลล้านหนึ่งใช่ไหมแล้วกูผลได้ล็อกเก็ตมึงต้องเอาผลล้านมาให้กูแล้วมึงเอาล็อกเก็ตไปถ้าแพ้นะรับคำท้าไหม
มาเลยดีกว่า
ได้เราใส่ของกันเลยดีกว่าเริ่ม นี่โดนแม็กมา
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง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 ว้าวกูขอผลของมึงแล้วกันเจมส์ได้ผลเกินกูไม่เอานะ <laughs> ผลเกินกูไม่เอานะเจมส์กูได้ผลหลักล้านแต่มันคงสุ่มโอ๊ยโอ๊ย
นี่ไง
อุ้ยอุ้ยเมื่อไหร่
ไปไหนหืม
กดน้ำไปไหนไปไหน
อยู่ทางนี้
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยไป
เอ้ย
ไปไปเฮ้ยมึงตายมึงตายมึงตาย
อะ โอ้
ถ้าเขาสุ่มได้ผลดีกว่าผมจะขโมยไอ้ล้นสุ่มก่อนเลย
มา
เกลือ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 หัวไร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 อ่ะ
เฮ้ยก็ดีอยู่
โอ้ยเดี๋ยวมาดูสูตรของผมนะครับน้องเขาบอกว่าสูตร1พิมพ์ว่า e ทับเกเร2ต่อคนสุ่ม3สุ่มมีโอกาสได้ทีเล็กค่ะลบ 99.99% เอ้าอะไรของมันวะ
ลบ99.99%
ได้แน่นอนนะพิมพ์ทับเกเรนี่แล้วเราก็ต่อคนสุ่มปะมีไหมวะกูลืมเฮ้ยมีต่อคนสุ่มนะ1 2 3 4 5นี่แล้วก็สุ่มเลยนะครับ
ไอ้ผลอะไร
โอ้โห ผลคลิปนี้เกลือจังอ่ะโลก1โคตรเกลือถ้าโลก3นี่จะขนาดไหนผลนี้ราคา
โอ้
30,000 นะครับ
ส่วนผลไฟเนี่ยราคา 250,000 นะครับ
ตอนนี้เราโดนมันนำยับเลยว่ารอบเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมชนะมันนี่หว่าผมขโมยผลมันนะขโมยผลมันก่อน ผลผมก็เป็นราคา 250,000 นะครับพูดไปดิผลมึงอ่ะ
ส่วนผมเนี่ยราคา 30,000
จะเอาอีกรอบวะล่ะ
มาเลย
จะเปิดกูก่อนเลยเหรอ
โหหมัดก๊อต
ไปไหนไปไหนไปไหนบัตรก๊อตแล้วไง
ชิบหาย
โอ้ยผมจะตาย
ไปไหนนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกือบเกือบเกือบตามสุดตามสุดแค่นั้นแหละ
ตาย ยังไม่ตายกูยังไม่ตายเฮ้ยกูไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเพื่อน
เฮ้ย เอาติดอะไรวะ เฮ้ย
แหละ พร้อมยังเจมส์ถ้าผลของมึงดีมันจะเป็นของเกอส่วนผมก็คือน้องเขาบอกว่ากระโดด4ครั้งยืนหน้าคนสุ่มเข้าข้างหลังระวังเกนะจ๊ะอ้ายได้ผล 900,000 ถึง 2 ล้านยืนหน้าคนสุ่มนะครับกระโดด5ครั้ง1 5แล้วก็ข้างหลังคนสุ่มนะครับระวังเกนะอ้าย ระวังเกนะจ๊ะสุ่มโอ้โห
มาของผม
ผลอะไรเพื่อน
<laughs>
ว้ายขอขโมยขอขโมย
เหี้ยเอ้ย
อันนี้ราคา 7,500 นะครับส่วนผลนี้ราคา 750,000
อ๋อ
รอบนี้เอาอีกไหมหรือว่าพอแล้ว
ไม่พอมาเลย
เปิดดิกูให้มึงเปิดก่อนเลยมาดิตุ๊ด วู้ฮู้ วู้ฮู้โอ้ยโอ้ย
หนีก่อน
เฮ้ยมีกีตาร์บุกเลยเหรอเวอร์ไปเปล่าเวอร์ไปเปล่า
<laughs> แต่ไม่มีหมา
เฮ้ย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 กูตายไม่มึงกล้าหรอก
นี่ <laughs>
เลือดกูเหลือ 2,000 เฮ้ย
นี่ ถ้าไม่พูดห้ามเสียเวลาสุ่มเลยละกัน
ผลเกลือเกลือเอ้ยผลดีๆไปผลดีๆไปว้า ผมขอให้ผมได้ผลเกลือส่วนผมก็คือผมมีสูตรครับพิมพ์ว่ารักแอดมินนะครับผมได้ผลพระช้างโมจิเสือแล้วก็รูปหัวใจมานะครับเราจะพิมพ์สูตรน้องเขาก็คือผมรักแอดมินผลกันไหมขอผลเกลือเขาอยากให้มึงได้ไปเฮ้ย
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่เอามาเลยเอามาเลย
ไป ผลกูมาผลกูมาผลกูมาผลนี้ก็ราคา 50,000 นะเอ้ยเฮ้ยผลนี้ราคา 5,000 นะครับ
ผลเพชรนะครับราคา600,000
พี่หายแล้วไงจะอีกรอบปะล่ะ
เอาเหรอจะเอาเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผลกูไม่ตื่นนะเฮียโอ้ยมันจับแล้วกูกดน้ำเอง
<chuckles> มันเป็น <chuckles>
ไอ้กลิ้งอ้าวกูจะตายเพราะน้ำเจม
อย่าหนีอย่าหนีเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
นี่มึงเจอโมจิตื่นกูเข้าไปเจม ไอ้
<laughs> ดักสวน ผลมึงต้องเป็นของกูเพื่อนมาเลยเพื่อน
ผมมี dark code ด้วยนะไอดีเนี้ยเป็นไงเจม
โอ้โห
โคตรตึงส่วนของผมมีอยู่ว่า 1 เก็บกล่อง1รอบ 2 พิมพ์ว่าขอผลดี 3 สุ่มสูตรง่ายๆนะครับ 1 เก็บกล่องแล้วนะครับขอผลดีแล้วก็สุ่มเลยนะครับผมก็ไปเอ้ยวุ้ยวุ้ยเกมสุ่มเลยสุ่มเลยไม่บอกไม่บอก
เก็บกล่อง <chuckles> ผลอะไรอ่ะ มาหนึ่งสองสาม
ว้า จะเอาไหมเจมส์จะเอาอยู่ไหมจะเอาอยู่ไหมเพื่อน
เอาเอา
แลกกันแลกกันแลกกัน
อ่ะแลกเลย
โอเค
อ่ะแลกกัน ผลช็อปนะครับ30,000
ผลช็อปก็ราคา 30,000 เหมือนกัน
มาครับขณะที่รอพี่ Atgiz ท่องสูตรแล้วก็มาสุ่มเลยละกัน
อะไรเนาะเดี๋ยวเราใช้สูตรของเราก่อนดีกว่านะครับจากน้องคนนี้นะผมมีสูตรครับได้ผลหลักล้านครับผมได้พระเพลงหิมะพิษครับ1ใช้หมวกแอดมินเดินไปหาคนสุ่ม2พิมพ์คำว่ามูล3สุ่มขอนะครับได้ผลหลักล้านของจริงครับขอนะครับอะไรของมันวะทุกคนสูตรอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมั่วจังเลยคนคัดเนี่ย
<laughs>
ผมไม่ได้หมวกท่านแอดมินนี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเอาหมวกแอดมินแทนนะครับเดินไปหาคนสุ่มนะครับจากนั้นก็พิมพ์คำว่ามูลนะมูลนี่พิมพ์นะครับจะเป็นผลหลักล้านก็ได้เจมส์เฮ้ยโอ้นี่ <laughs> ผลผมก็ราคา 250,000 นะครับ
ส่วนผมราคา5,000นะครับ
ว้ายแต่งตัวก็ดีกว่านะเจมส์ดูดิชุดกู
เอ้ย
เจมส์ไม่เหมือนกระเทยเลยแม่งตัวใหญ่มากเลย
เฮ้ยมี <laughs> เออว่ะ
<laughs> เหมือนกระเทยเลยเจมส์ตัวเลอะเทอะเลยเนี่ยต่อไปส่วนของผมก็คือจากน้องคนนี้
เอ้ย
1 cast skill ยามาใส่ทุก skill 2ตบมือ3รอบ3พูดมุกเก4ตีบอส diamond ได้ผล phoenix และผล venom หรือผลพระโอ้โหสูตรนี้ยากนะครับบอส diamond ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราจะตีบอสกอริลล่าก็พอนะครับเพราะว่านี่มันเป็นโลกหนึ่งนะอย่างแรกเราต้องหาดาบยามาก่อนโอ้ยมีอยู่แล้วนะครับร้านเรามีมัตเตอรี่พร้อมด้วย1แล้วก็2หมดทีนี้ก็ตบมือ3ครั้งนะครับแต่ตบมือมันง่ายไปน้องผมก็โดดตบยังได้เลยเอ๊ะ ครบตีบอสนะครับนี่แล้วก็สุ่มนะอุ้ยราคาดีอยู่
หนึ่งสองสาม บึ้ม
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยราคา
เฮ้ย
350,000 นะครับ
น้ำแข็งนะครับราคา350,000
สุ่มสิเพื่อนผลเกลือๆมั้งอ่ะ
มาเลยก็เป็นน้องกระตุยอุ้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 ย
ผลอะไรอ่ะผลอะไรอ่ะผลอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยอะไรโอ้ยโอ้ย
อันนี้นี่ 600,000 600,000
เราไม่ต้องสนใจนะครับดูสูตรผมดีกว่าน้องเขาบอกว่าผมมีสูตรเกคนสุ่ม1รอบโดดบนหัวคนสุ่ม10รอบได้ผลหลักล้าน 50% ถึง 90% เกคนสุ่ม1รอบนะเจมส์ดู1นี่นะครับกระโดดนะครับ1 10
ช้าช้าช้า
ดูท้าแล้วผลดีแน่นอน
ล็อกเก็ตเฮ้ย เฮ้ย
สูตรนี้ดีจริงครับน้องพี่ขอบคุณผลสไปเดอร์อยากเป็นสไปเดอร์แมนราคา 1.5 ล้านนะครับ
ผล diamond ราคา600,000นะครับ
น้องเขาบอกว่าสูตรสุ่มผล1เป็นภาษาอะไรก็ได้คืออะไรวะ2ถือผลดีๆ3เก็บผล4กระพริบตา3รอบน้องเขาบอกให้เราเปลี่ยนภาษานะครับแล้วก็ถือผลอะไรก็ได้แต่ต้องเป็นผลดีๆนะครับนี่ไงดีสุดก็เป็นผลซาวนะครับแล้วก็ให้เราเก็บเข้าไปสงสัยต้องได้ผลแมงมอสเนี่ยแมงมอสแมงมอสสุ่มมาดิ
หนึ่งสองสาม
ส่วนผลผมแพงกว่า10เท่านะครับราคา 300,000 นะ
ผลช็อปนะครับราคา30,000สุ่มก่อนเลยละกัน
ส่วนผมก็คือ 1 ใช้ skill 1 ของกีตาร์บุ๊ก2เกาหัว1ที3รีตัว4รอบ4ใช้ดาบตี5ตัวสุ่มโอ้สูตรอะไรเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนะ <laughs> เราไม่มีกีตาร์บุ๊กนะครับเราใช้ skill ปืนแทนได้ไหมเนี่ยยิง ตูมนะครับอันนี้ก็เป็นไอดีจากเปลี่ยนผลฟาร์มนะครับใครอยากให้ออกมาเร็วก็กดไลค์นะเกาหัว1ทีแล้วเราก็ใช้ดาบตีนะครับไทเดน1 5เราทำข้ามสูตรดีกว่านะครับเรารีตัว1เรียบร้อยตอนนี้ครบนะผลวิญญาณไปก็แพงแล้วนะครับ ผลอะไรผลสุดท้ายมึงอะชูก่อนดิชูก่อนดิ
<laughs>
โอ้
สโมกราคา100,000นะครับ
ส่วนผลบอลเนี่ยราคา 80,000 นะสรุปผลกันเลยดีกว่านะครับว่าใครจะชนะเรามาสรุปผลกันดีกว่าเพื่อนได้เท่าไหร่อ่ะเจม
ผมได้ทั้งหมด 2,252,500
ของผมเนี่ยได้ทั้งหมด 3,615,000 นะครับ
โอ้โหผลเดียวเลยเนี่ย
คลิปนี้เราชนะนะคลิปนี้ชนะ
วันนี้ผลเดียวเลยโอ้
เหมือนสไปเดอร์ไงบอกแล้วสูตรน้องเขาดีเฮ้ยกูจะตายเฮ้ยสรุปใช้สูตรหรือไม่ใช้สูตรอันไหนมันดีกว่ากันนะเพื่อน
นี่ โลกหนึ่งไม่ต้องใช้สูตรสุ่มเลยดีกว่าทุกคน
เดี๋ยว EP หน้านะครับเราไปเจอกันโลก3นะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็นะครับอย่าไปลืมติดตามช่องพี่มารุด้วยนะแล้วก็ซื้อเสื้อผมนะครับเสื้อไอจิตนีออนฟิวชั่นส่วนเสื้อมารุไม่ต้องซื้อนะครับเดี๋ยวเราจะมีเสื้อใหม่ออกมาขายนะครับ
เอ๊ะ ซื้อครับซื้อนี่นี่นี่โคตรเท่โคตรเท่
ไปทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงกันละ